ไม่ใช่ว่าหนูไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ หนูกลัวมากๆ มันคือความเครียดในช่วงเดือนสุดท้ายของตัวเองเหมือนกัน ว่าแบบเออเดือนหน้ามันว่างจริงๆนะ แบบเราจะทำอะไร เราจะไปเริ่มตรงไหนดี จุดสตาร์ทอะมันยากมากทุกคน อะไรอะไรช่วงนี้ก็สุดท้ายหมดเลย ก็สุดท้ายจริงๆคุณพี่ เพราะว่าสุดท้ายเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไงคะ หนูก็เลยไม่ค่อยอะไรกับคำว่าสุดท้าย เพราะหนูรู้สึกว่าชีวิตเรามันผ่านคำว่าสุดท้ายมาหลายรอบแล้วในทุกๆ part ของชีวิต มันไม่ผิดหรอกที่เราจะพูดว่ามันคือครั้งสุดท้าย เพราะว่าเราจะไปเริ่มต้นครั้งใหม่ไง และไอ้ครั้งใหม่ที่เราไปเริ่มต้นนั่นน่ะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะมีครั้งสุดท้ายของมันอยู่ดี ชีวิตมันก็วนอยู่แค่นี้
久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายว่าวับดูดียิ่งกว่าลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
เอาจริงๆชุด stage หนูไม่ได้ปิดเป็นความลับอะไรมากอะเดี๋ยวรอดูทุกคน หนูไม่รู้ว่าโปสเตอร์คอนเสิร์ตอะจะออกเมื่อไหร่ เพราะว่าของรุ่นสองออกไปแล้วใช่ไหม แต่ของเราอะเพิ่งถ่ายไปเอง เมื่อไม่นานมานี้ ใช่ ก็เลยรออยู่ว่าโปสเตอร์จะออกตอนไหน หรือว่าจะออกวัน stage เลยหรือเปล่า ถ้าออกวัน stage หรือว่าหลังวัน stage ก็ทุกคนจะเห็นชุดวัน stage อะแต่ถ้ามันออกมาในช่วงก่อนหน้าวันที่ สิบสี่ ก็ชุดนั้นแหละคือชุดที่ใส่วัน stage อยากให้ออกมาเร็วๆ จะได้แบบว่ากระตุ้นยอดสักหน่อย เพราะว่าพวกเราไปถ่ายกันมาหมดแล้ว งานมันเยอะมากเลยช่วงเนี้ยหนูแบบเมื่อวานก็อัดเสียง วันนี้ก็มีอัดเสียงอีก แล้วก็เดี๋ยวมีซ้อมเต้นยาวๆ แล้วก็มีถ่ายงานนู่นนี่นั่น แล้วก็ซ้อม stage แล้วก็ซ้อมคอน เตรียมจับมือ งานเยอะมากช่วงเนี้ยคือรู้สึกว่าต้องจัดเรียงดีๆ แบบค่อยๆโฟกัสไปทีละงาน อย่าง week เนี้ยหนูก็จะปล่อยวางกับคอนเสิร์ตก่อน หนูก็จะเอา stage ก่อน เพราะว่าเพลงก็ก็หนาแน่นอยู่ <laughs> แล้วก็ยังแบบว่าน้องๆยังกลับมาซ้อมกันไม่ครบเลยทุกคนยังซ้อมกันแบบแหว่งๆอยู่เลยอะงานรัดตัวกันหลายคนมากอะคือไม่ใช่รัดตัวแค่ฉันคนเดียวมันรัดทั้งวงเลยตอนเนี้ยมันรัดทุกคนเลยจนแบบเออ <laughs> สู้ๆนะทุกคนอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาไลฟ์ที่หอนะ แต่ว่าไอ้ทุกคนเห็นอะไรสังเกตไหมไอ้ที่ติดที่เป็นรูปแมวมันหายไปแล้ว คือหนูก็เก็บของออกจากหอไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วล่ะมั้ง แต่ก็เยอะยังเหลืออีกเยอะอยู่ดีอะสำหรับหนูนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไลฟ์สุดท้ายหรือเปล่าที่จะมาไลฟ์ที่หอ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยมาไลฟ์สักหน่อย อำลาหอ ต้องคิดถึงมากๆแน่ๆเลย ห้องฉัน ฉันอยู่มาตั้งสี่ปี ตอนแรกอะเคยเคยพูดขำๆกับพี่ทีมงานเหมือนกันว่า เออเดือนสุดท้ายแล้วหนูของ่ายๆ ขอชิลๆ ขอแบบจบแบบไม่เหนื่อยมาก จบแบบอำลาแบบชิลๆ ง่ายๆเลย แบบไม่เครียด ไม่ซีเรียส ไม่แน่นอะไรเงี้ย คือบีบไปแล้วว่าแบบเออถ้ามีคอนจริงๆ ก็ขอเป็นคนนั่งดูน้องๆเต้น เป็นครั้งสุดท้าย <laughs> ขอไม่เต้นอะไรเงี้ย แต่คือที่บีบไปทั้งหมดอะตรงข้ามหมดเลย ชิลๆเท่ากับแน่นทุกวันจนถึงสิ้นเดือนมีอยู่จริง แน่นจนปวดหัวจนไมเกรนขึ้น นอนไม่หลับเครียด <laughs> ต้องจำเพลงใหม่ จำท่าใหม่ จำเนื้อเพลง จำใดๆใหม่ ฉ่ำ <laughs> แต่ว่าวันนี้คนอยู่หอน้อยมาก เพราะว่าบางส่วนยังไม่กลับหอก็จะเหงา ซ้อมกันแบบเหงา มองหน้ากันอยู่ห้าหกคนตอนนี้ ว่าแต่รอบสื่ออนงเขาประกาศหรือยังว่าวันไหนสรุปแล้วเขายังไม่ประกาศใช่ไหมหนูก็ยังบอกไม่ได้หรือเปล่าเขาประกาศหรือยังอะทุกคนยังมั้งคะใช่ไหม แต่ว่าหนูชวนน้องๆน้องๆ ซี จี เอ็ม ไป คนที่ว่างไม่ติดภารกิจ และสามารถอยู่กรุงเทพได้ มีบางส่วนที่ที่ไปได้ ก็ชวนไป แต่คนที่ติดภารกิจก็คือลาก่อน บ๊ายบายจ้า รอเขาประกาศก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาบอกว่ามีน้องคนไหนไปบ้าง พาน้องๆออกงานสักหน่อยสักกลุ่มในฐานะกัปตันวงเดือนสุดท้าย <laughs> เพราะว่าเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากให้ ซี จี เอ็ม แบบไปออกงานนอกบ้างอะเหมือนที่แบบรุ่นพี่ บี เอ็น เค เขาได้ไปอะไรเงี้ย แต่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสเลยทุกคน เพราะว่าเราอยู่เชียงใหม่ด้วยแหละ แล้วก็งานข้างนอกของเราไม่ได้เยอะมาก ในที่ไปในฐานะแบบ ซี จี เอ็ม อะเป็นความตั้งใจมากๆเลยว่าอยาก ก็เลยครั้งเนี้ยก็เลยไปขอทีมหนังว่าแบบหนูอยากพาน้องๆไปจริงๆ แบบพอจะแบบมีที่สักให้ไหมคะอะไรเงี้ย ให้น้องๆไปงานอะไรเงี้ย ก็ได้ได้ที่มา แล้วก็เช็คคิวน้องที่ว่างในช่วงนั้น เพราะภารกิจเดือนนี้แน่นมากจริงๆ บางคนก็มี love trip มีอะไรอย่างงี้ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ ก็เช็คคิว แล้วก็เช็คตัวน้องๆด้วยว่า เอออยากไปไหม อะไรอย่างงี้ เอาคนที่พอจะจะรับผิดชอบตัวเองได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยดีใจที่แบบหลายๆคนก็ว่างแล้วก็อยากจะไปอะไรอย่างงี้ แล้วก็โอเค ก็พาน้องๆไปออกงานกันสักหน่อย แต่งตัวสวยๆอะไรอย่างงี้ อะไรอะไรช่วงนี้ก็สุดท้ายหมดเลย ก็สุดท้ายจริงๆคุณพี่ <laughs> เพราะว่าสุดท้ายเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไงคะ มันเป็นอย่างนี้แหละชีวิตอะ <laughs> ทั้งชีวิตเราจะวนอยู่แต่การเริ่มต้นกับสุดท้ายอะในทุกๆ part ของชีวิตอยู่แล้ว มันเป็นสัจธรรม มันเป็นธรรมชาติ อย่าไปเศร้ามาก เศร้าได้แต่อย่าไปเศร้ามาก ชีวิตทุกคนมันก็ต้องเติบโต หนูก็เลยไม่ค่อยอะไรกับคำว่าสุดท้าย เพราะหนูรู้สึกว่าชีวิตเรามันผ่านคำว่าสุดท้ายมาหลายรอบแล้วในทุกๆ part ของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนจบมัธยมครั้งสุดท้ายที่ได้อยู่กับเพื่อนๆ มหาลัยครั้งสุดท้ายที่ได้อยู่กับเพื่อนมหาลัย ผ่านมาหมดแล้วทุกคน แต่มันไม่ใช่สุดท้ายที่เราจะหายไปจากชีวิตกันนี่นา มันเป็นการสุดท้ายเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งในอนาคตอะ เหมือนตอนที่เราเปลี่ยนงานบางทีเราเราทำงานข้างนอกอะ ไม่ใช่พวกหนูอะแหละ ทุกคนทำงานข้างนอกบางทีก็เปลี่ยนงาน มันก็เป็นครั้งสุดท้ายของงานนี้เพื่อไปเริ่มต้นงานใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็เลยไม่อยากให้ไปซีเรียสกับการที่หนูพูดว่าทุกอย่างเป็นครั้งสุดท้ายหรืออะไรสุดท้ายก็มันสุดท้ายจริงๆของของสิ่งนี้ ก็แค่อยากจะบอกเฉยๆว่าเออมันคือครั้งสุดท้ายที่หนูจะทำอันนี้ มันไม่ผิดหรอกที่เราจะพูดว่ามันคือครั้งสุดท้าย เพราะว่าเราจะไปเริ่มต้นครั้งใหม่ไง และไอ้ครั้งใหม่ที่เราไปเริ่มต้นนั่นน่ะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะมีครั้งสุดท้ายของมันอยู่ดี ชีวิตมันก็วนอยู่แค่นี้ เออ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเศร้ามาก ใช่ อย่างที่หนูบอกทุกคนแหละ หนูก็จะพยายามทำให้สุดความสามารถที่สุด หนูไม่รู้ว่าอนาคตหนูจะไปอยู่อยู่ตรงไหน มันบอกไม่ได้ แต่ว่าถ้ามีโอกาสดีๆอะไรเข้ามา หนูก็อยากจะทำเพื่อ เพื่อให้แบบว่าเราได้เจอกันอีกอะ คือมันคงจะจบแล้วในฐานะไอดอลในวง สี่สิบแปดอะ เพราะหนูก็ทำมาจนหนูจะสามสิบแล้วทุกคน หนูก็คิดว่าหนู หนูเต็มที่กับมันมากๆแล้ว เราก็แค่อยากจะไปทำสิ่งใหม่ๆที่เข้ากับเราในสภาวะตอนนี้บ้าง แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบ ไม่ใช่ว่าเราไม่รักแล้ว แต่แค่เรารู้สึกว่าตอนนี้มันเหมาะกับการทำสิ่งอื่นๆบ้างแล้ว ไม่ใช่ว่าหนูไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ หนูกลัวมากๆ มันคือความเครียดใน ในช่วงเดือนสุดท้ายของตัวเองเหมือนกัน ว่าแบบเออเดือนหน้ามันว่างจริงๆนะ แบบเราจะทำอะไร เราจะไปเริ่มตรงไหนดี เราจะไปจุดสตาร์ทอะมันยากมากทุกคน เราก็คิดทุกวัน แต่เราก็พยายามจะไม่ไปเครียดกับมันมาก แต่ก็พยายามจะเปิดรับทุกๆโอกาสที่เข้ามา แล้วก็ทุกอย่างที่ทำก็จะมีทุกคนอยู่ในนั้นเสมอ มันเป็น choice แรกที่หนูคิดไว้ตลอด แต่ไม่ว่าหนูจะอยู่ part ไหน ไม่รู้ว่าจะเป็น part ที่ทุกคนจะชอบหรือเปล่า ในอนาคตอะ ถ้าหนูเป็นสิ่งนี้ขึ้นมา หรือหนูทำอาชีพนี้ขึ้นมา หนูไม่รู้ว่าคนคนนั้นยังจะชอบหนูใน part นั้นอยู่หรือเปล่า ซึ่งหนูก็บังคับไม่ได้ หรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาชอบหนูใน part นั้นก็ได้ ก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่หนูจะทำในอนาคตมันจะมีทุกคนอยู่เสมอเหมือนเดิม อันนั้นเรามาจบแบบ happy มีรอยยิ้มสวยงามกันดีกว่านะทุกคน ช่วงนี้หนูไม่ค่อยมองหน้าน้องๆเลย น้องๆในวงอะ เพราะเวลามองทีไรอะ มันจะ Emotional มากเลย เพราะมันคือความผูกพัน เหมือนกันที่เราแบบเรียนจบ แล้วเราจะไม่ได้เจอเพื่อนที่เรานั่งคุยนั่งเรียนกันอยู่ที่ห้องเรียนทุกวัน หนูก็บอกกับน้องๆหลายคนนะว่า หวังว่าอนาคตเราจะได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกไม่ว่า part ไหนก็ตาม ขอให้เราได้กลับมาเจอกันอีกนะอะไรเงี้ย ก็บอกน้องๆไป แล้วก็ให้ทุกคนสู้ๆกับกับสิ่งที่จะทำอยู่เหมือนกัน ใช่ ก็ใจหายเหมือนกัน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.